ถ้าเพื่อนๆไปสมัครงานนะครับ แล้วได้รับโอกาสในการสัมภาษณ์งานนะครับ เราจะใช้ประโยคนี้นะครับ ฉันยินดีที่ได้รับโอกาสนี้นะครับ I appreciate this opportunity. I appreciate this opportunity. I appreciate this opportunity นะครับ ฉันยินดีที่ได้รับโอกาสนี้นะครับ หรือเราจะพูดโดยใช้ประโยคนี้ก็ได้นะครับ ความหมายจะคล้ายๆกัน I am so glad to have this opportunity. I am so glad to have this opportunity นะครับ I am so glad to have this opportunity. ฉันดีใจที่ได้รับโอกาสนี้นะครับ ก็คืออาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับในการสัมภาษณ์งานหรือเข้าทำงานนะครับ เอาไปฝึกพูดกันได้เลยครับ อย่าลืมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Converse พูดมัน หนึ่งพัน ประโยค หมวดการทำงานครับ